ดีวัว นายเข้าไปในถ้ำป่ะวัว มันจะมีไหมเนี่ยปดีวัวฮัลโหลวัว เอ้า โอเค มาขุดเพชรกันดีกว่าฮะแต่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 มาดูกันว่าเราได้กี่เม็ด ผมว่ามันมีแค่เม็ดเดียวแน่เลยอ่ะ อ๋อกึ๊บ สถานที่แห่งนี้มันเลวร้าย อุ้ยตกใจ ในนี้มันจะมี Nether wart ป่ะ ผมเชื่อว่ามันไม่น่ามีนะ โอ้ โอ้ ข้างนอกเป็นเวลากลางคืน อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ผมอยู่ไหนช่วยด้วย อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงฮะ แปะไฟสว่างก็ดีแบบนี้แหละฮะ ไป บินกลับบ้านกันเลยดีกว่าฮะ